โอ้ยน้อ สาวอีสานพลัดถิ่นคนไกลบ้าน ย้อนความจนมันคาน เฮ็ดให้ออกจากบ้านมาไกล สู้ชีวิตเหนื่อยแค่ใดก็ยังยิ้มได้ใจบ่ท้อ สู้ต่อยังมีความหวัง หาเอย ด้วยชีวิตรักมันพัง เฮ็ดตามใจพ่อแม่นั้น มันอุกอังอยู่ในใจคักแท้เด้อ รักพังผิดหวังเลยจากบ้านมา กรุงเทพเมืองฟ้ามหานครดินแดนสวรรค์ ทำแต่งานเป็นลูกจ้างเขาส่งแต่เงินกลับบ้าน ชีวิตการแต่งงานก็ผิดหวังเพราะจำใจแต่ง ค่าแรงก็น้อยไม่ค่อยวาสนา บินลัดขอบฟ้ามาทำงานอยู่เมืองไต้หวัน ด้วยความจนไม่เคยลดความขยัน จากบ้านนอกมานั้นสอนให้ฉันเป็นคนเข้มแข็ง ด้วยแรงความฝันที่ใจอยากเดิน เจ็บปวดเหลือเกินบนเส้นทางแห่งความลำเค็ญ ทุกวันนี้ใช้ชีวิตอยู่อย่างที่เป็น จะมีใครเห็นหรือไม่ขอใจอย่าท้อ บ่ได้ไปต่อเมืองฟ้าหรือเมืองสวรรค์ ชีวิตดับฝันเพราะเกิดเหตุการณ์ไม่น่าคาดคิด กลับมาอยู่ไทยได้พบพ่ออ้ายหัวใจใกล้ชิด ขอบคุณที่ให้ชีวิตนี้มีที่พึ่งพา เหลียวเบิ่งฟ้าสายตาซอมเบิ่ง เหลียวเบิ่งฟ้าสายตาซอมเบิ่ง ชีวิตนี้ไปบ่พอฮอดเคิ่ง ใจเศร้าหม่นหมอง มีพี่น้องก็บ่มีไผสน เหมือนเฮาโตคนเดียวหาที่พึ่งก็บ่ได้ ขอบคุณอ้ายที่มีใจเคียงคู่ ขอบคุณอ้ายที่มีใจเคียงคู่ คันแม่นอ้ายรับรู้พร้อมสู้กันไป จับมือไว้ใครฮักเฮาถนอม ความทุกข์มาก็บ่ยอม ขอใจอย่ายอมแพ้ รักแท้อย่าแคร์คำว่ายากจน สู้อดทนเพียงลำพังมาทั้งชีวิต โชคดีที่มีอ้ายเคียงคู่คิด ประตูหัวใจก็ปิด เป็นคู่ชีวิตฮักกันตลอดไป